สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆ คนนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับโกบอยร้อยเรื่อง รายงานตัวเหมือนเดิมครับ สวัสดีวันแม่นะครับ วันหยุดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนดูเจ้าลำนี้เลยครับนะครับ ในระหว่างวันหยุดเนาะโกบอยได้หยุดอยู่ที่สถานีนะครับ หยุดไซต์ก่อสร้าง พาเพื่อนๆดูเจ้า เอฟ สิบเจ็ด ลำนี้ครับเพื่อนๆ ทรงนี้ครับ สวยๆ แบบนี้ชอบไหมครับทุกคนนะครับ เจ้าลำนี้รีบิวเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ก็มาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หัวแบบนี้นะครับทำสีใหม่นะครับ คัสซีสวยตลอดเส้นนะครับ ยางเต็มนะครับ กระบะรีบิวใหม่นะครับ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงดูรายละเอียดด้วยกันนะเพื่อนๆนะครับ หัวแบบนี้ครับ หัวเดิมสวยๆหล่อๆแบบนี้ ถูกใจไหมครับสำหรับรถเก่าเนาะที่โกบอยเอามารีบิวนะครับ แล้วก็เอามาทำใหม่แบบนี้ครับ ใครหาใช้งานครับ ติดต่อโกบอยได้เหมือนเดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ มาดูรายละเอียดไปด้วยกันครับว่าเจ้าลำนี้วางเครื่องอะไรเกียร์อะไรนะครับ ดูภายในกันก่อนนะครับนี่นะเพื่อนๆนะครับ ภายในกุ วี ไอ พี ให้แบบนี้นะครับ เบาะสวยๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับ ภายในครบๆจบๆแบบนี้ แผงข้างประตูนะครับ แบบนี้เลย เก็บงานหมดแล้วนะเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามีตำหนิตรงไหนนะครับ แอร์ฟิล์ม ระบบไฟพร้อมนะครับ ทะเบียนมเจ็ดเก้านะครับ ดูแบบนี้เลยเนาะขากระจกเลสนะครับ ดัดกระจกเมก้าเนาะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ อ่า นี่ครับ เบาะสวยๆ พร้อมใช้งานนะเพื่อนๆนะครับ แบบนี้เลยเห็นชัดๆ เกียร์ติดตั้งแล้วนะครับ รอบเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ ภายใน เดี๋ยวโกบอยปีนให้ดูด้านบนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ เอารถเก่ามารีวิวใหม่นะครับ ดู nameplate หัวเนาะเก็บกันแบบนี้นะครับสำหรับหัวไปแล้ว อ่าดูหัวแล้วนะครับ ก็ระบบเบรกเป็นทิฟฟี่แล้วนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ แบบนี้เลย ลักษณะแบบนี้เบรกทิฟฟี่แบตเตอรี่สองลูกนะครับ ยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโกบอยแจ้งได้เลย เกียร์ นี่ครับเกียร์อีตัน สิบสองรอบครึ่งนะเพื่อนๆรอบต่อรอบนะครับถามว่าเอ๊ะทำไมโกบอยคันนี้ใช้รอบต่อรอบนะครับเดี๋ยวโกบอยไล่เรียงอธิบายให้ฟังทั้งหมด ลุง ยกหัวหน่อย เดี๋ยวให้ตะบี้ผีบ้ากับบังไฟยกหัวให้ดูครับ ตัวนี้นะครับ สิบสองรอบครึ่งออกรอบต่อรอบถามว่าทำไมรอบต่อรอบนะครับ อยู่ที่เครื่องนะเพื่อนๆนะครับการที่จะใช้สิบสองรอบครึ่งหนึ่งออกสี่หรือสิบสองรอบครึ่งออกรอบต่อรอบนะครับนี่ครับบังไฟมายกหัวแล้ว อ่ะมาไล่เรียงดูกันว่าเครื่องเป็นอะไรเดี๋ยวให้ตะบี้ผีบ้าติดเครื่องให้ฟัง สักครู่ เดี๋ยวไล่เรียงดูรายละเอียดนี่ครับเพื่อนๆ เอช โอ เจ็ด ซี Turbo แบบนี้เลยครับนะครับ เดิมๆแบบนี้นะ มีตำหนิไหมนะครับเพื่อนๆดูเครื่อง ยังไม่ได้ล้างนะโกบอยยังไม่ได้ล้างนะครับ จะมีคราบน้ำมันพวกนี้นะครับ ส่วนแชสซี สวยตลอดทั้งเส้นติดเครื่องเลยลุงเกียร์ว่างเปล่า อ่านี่เพื่อนๆฟังเสียงนะครับเดี๋ยวเปิดฝาน้ำมันเครื่องหน่อย เดี๋ยวให้ น้องเปิดฝาน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับระบบแอร์อะไรเรียบร้อยนะเพื่อนๆมองเห็นป่ะฝั่งนี้ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูฝั่งนี้นะ กำลังเปิดฝา เปิดเลย เร่งหน่อยลุง เร่งเลย อ๋อ นี่นะเพื่อนๆดับเลย ดับ นี่นะเพื่อนๆโกบอยติดเครื่องให้ดูแล้วขออนุญาตดับเครื่องนะครับเดี๋ยวจะ ฟังกันไม่รู้เรื่อง นี่ครับ เอช โอ เจ็ด ซี Turbo นะไม่มีไอไม่ไอไม่ดันนะครับแบบนี้เลยเนาะหัวใต้ล่าง ให้เพื่อนๆดูแบบนี้ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เกียร์ ดูแล้วนะครับแล้วก็แชสซีไม่หักไม่บวมนะเพื่อนๆนะครับเนี่ยครับครูบอยให้ดูทุกรายละเอียดนะครับยิงทรายทำสีใหม่นะครับ ยิงทรายให้ใหม่นะครับทำสีเรียบร้อยนะครับ ถามว่ามีตำหนิไหม ไม่มีนะเพื่อนๆลำนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับสำหรับอ่าแชสซี หัวเพลาช่วงล่างเพลาเดิมครับ เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด เหมือนกันซูโม่เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เพื่อนๆท่านไหนที่หาใช้งานลงหัวเลยลุง ลงหัวได้เลย เพื่อนๆท่านไหนที่หาใช้งานนะครับ วิ่ง พืชผลการเกษตรวิ่งดินหรือว่าเอาใช้งานอะไรนะครับสองเพลา ดัมนะครับ แบบนี้เลย สวยๆ กระบะ ให้เพื่อนๆดู กระบะเป็นกึ่งเกษตรนะเพื่อนๆนะครับแผงข้างเป็นไม้นะครับ แผงนี้เป็นไม้นะเพื่อนๆนะครับแล้วก็ระแนงเป็นไม้เหมือนเดิมนะครับพื้นเหล็ก ให้ดูแบบนี้นะครับ พื้นเหล็กไม่มีตำหนินะครับปูพื้นใหม่นะครับฝาท้าย สร้างใหม่รีวิวให้ใหม่นะครับแบบนี้เลย เนาะ ลักษณะสวยๆแบบนี้นะครับราคาโกบอยแจ้งในคลิปนะครับท้ายคลิปแจ้งราคาได้เลย ซื้อรถกับโกบอยนะครับหรือว่าใครที่ติดตามโกบอยอยู่จะรู้เลยครับว่าเรารีวิวยังไงนะครับเอาให้ชัดเจนทุกส่วนนะครับ ทุก ที่ตรงไหนมีตำหนิ ตรงไหนดีไม่ดีนะครับมาอธิบายเรื่องเกียร์ต่อนะเพื่อนๆนะครับถามว่าทำไมใช้รอบต่อรอบนะครับ ตามความรู้สึกโกบอยนะอันนี้โกบอยไม่ได้เอามาตรฐานที่อื่นนะครับเอามาตรฐานของสถานีโกบอยเองนะครับ วิธีการใช้รอบต่อรอบนะครับ เครื่องกำลังมันน้อยนะเพื่อนๆสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบประมาณเนี้ย เอช โอ เจ็ด ซี Turbo เทียบเท่าก็ประมาณสองร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ สองร้อยยี่สิบแรงม้าเนี่ย โกบอย อ่าตีซะว่ามันเป็นเครื่องที่อยู่กลางๆนะครับไม่น้อยจนเกินไปหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแต่วิธีการวางเกียร์รอบต่อรอบนะครับถามว่าทำไมใช้รอบต่อรอบเท่าที่โกบอยใช้นะ รอบต่อรอบเครื่องขนาดเนี้ย รถมันไม่หมดนะเพื่อนๆนะครับแล้วมันจะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับแต่ถ้า ใช้สิบสองรอบครึ่งหนึ่งออกสี่นะครับเครื่องตัวนี้นะครับแล้วถ้าอีกตัวหนึ่งก็คือไปอยู่ที่เฟืองท้ายนะเพื่อนๆนะครับไม่ใช่เฉพาะเครื่องกับเกียร์ต้องไปอยู่ที่เฟืองท้ายว่าสัมพันธ์ไหมนะครับถ้าเฟืองท้ายได้กันระบบความร้อนมันจะไม่มีนะครับ ตัวเจ้าหนุมานคันเขียวของโกบอยนะตะบี้น่าจะไปจอดไว้ข้างหลังนะครับ โกบอยก็เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี เท่ากับตัวนี้ครับ เอช โอ เจ็ด ซี Turbo นะครับแบกดินสิบสี่ตักขึ้นบ่อถามว่าได้ไหมสบายครับ หลังถนนสู้ได้ไหมได้ครับแต่ของโกบอยเป็นสิบสองรอบครึ่งหนึ่งออกสี่ถามว่าอ้าวแล้วทำไมของโกบอยใช้หนึ่งออกสี่คันนี้ออกหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โกบอยแจ้งได้เลยว่าของตัวเจ้าหนุมานของโกบอยเองนะครับคันเขียวนะครับคันพี่โชคเนาะ ถ้าใช้สิบสองรอบครึ่งหนึ่งออกสี่เครื่องเล็กนะครับโกบอยลงเกียร์แปดเมื่อไหร่วิ่งหลังถนนยาวๆความร้อนมันขึ้นครับเพื่อนๆมันเหลือ นะครับเครื่องมันไม่พอ นะครับ รอบมันเหลือ รอบมันเกิน มันก็เลยดึงเครื่องให้ความร้อนมันขึ้นโกบอยกำลังจะเอา พี สิบเอ็ด ลงนะครับตัวสามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับแต่ถามว่าวิ่งหลังถนนขึ้นบ่อระยะใกล้ๆนะเพราะว่าถามว่าทำไมโกบอยรู้อ่ะโกบอยเคยลองเหรอสัมผัสเหรอครับ โกบอยสัมผัสครับโกบอยใช้แล้วเนาะตะบี้ผีบ้าเป็นคนขับโกบอยเป็นคนสร้างโกบอยต้องรู้ลักษณะอาการของรถทุกอย่างนะครับ ถามว่าเอาแล้วรู้ได้ไง ก็โกบอยเอาวิ่งครับวิ่งบ่อดินแถวเนี้ยระยะ ถ้ารถวิ่งดินระยะวิ่งดินเขาวิ่งกันไม่เกินสิบโลยี่สิบโลนะครับ โกบอยล่องครับ สถานีโกบอยราชบุรีกี่โลครับเพื่อนๆนึกดูนะครับ โกบอยให้ตะบี้ผีบ้าตีด่วนเลยครับ เบาไปหนักกลับนะครับ พอลงเกียร์แปดมีปัญหาครับความร้อนขึ้นเกิน ความร้อนต้องไม่เกินครึ่งนะเพื่อนๆนะครับรถบรรทุกใช้งานปกตินะ นะครับถามว่าเอ้าถ้าความร้อนเกินแล้วโกบอยไม่ดูหม้อน้ำตันไหมนะครับพัดลมกินลมไหมเช็คหมดครับนะเพื่อนๆนะครับก่อนที่โกบอยจะมารีวิวหรือว่ามาอธิบายอะไรให้เพื่อนๆฟังเนาะโกบอยลองแล้วราชบุรีนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับ แล้วก็กาญจนบุรีหนึ่งเที่ยวนะครับความร้อนมันจะขึ้นในเมื่อลงเกียร์แปด ถามว่าทำไมอ่ะทำไมขึ้น ถ้าขับเจ็ดเกียร์ไม่ต้องลงเกียร์แปดความร้อนไม่ขึ้นครับ อ่าแต่มันก็จะอื้อเพราะเครื่องมันไม่พอนะครับโกบอยอธิบายแบบนี้นะครับสำหรับ คนที่ไม่รู้นะครับใครที่มีความรู้มากกว่าโกบอยก็ติชมคอมเมนต์ได้โกบอยได้เลยเนาะแนะนำโกบอยได้ว่าเอ้ยโกบอยอธิบายมามันไม่ถูกนะแบบนี้นะครับอันนี้โกบอยเอาจากประสบการณ์การใช้รถจริงนะครับไม่ได้มโนขึ้นมาเองแล้วไม่จำเป็นจะต้องทำตามกระแสว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ต้องวาง พี สิบเอ็ด ต้องเกียร์ตั้นต้องรอบนี้รอบนี้ โกบอยทำเองใช้เองขายเองครับ test ทุกระบบทุกปัญหาจบที่โกบอยแน่นอนนะครับ นี่แหละครับสิ่งที่โกบอยอธิบายให้นะครับเจ้าคันนี้ก็รอบต่อรอบใช้งานไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับถ้ามีปัญหาตรงไหนก็นั่นแหละครับวิธีการที่โกบอยส่งรถลูกค้าทั่วประเทศไทยนะเพื่อนๆนะครับ ใครที่ซื้อโกบอยไปทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ โกบอยแก้ไขให้หมดนะครับแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับการทำรถที่สถานีของโกบอยนะโกบอยพัฒนาตลอดนะครับเจ้าล็อกกี้คันนี้นะครับ เครื่องร้อยเก้าสิบห้าเจตันเหมือนกันรอวางดัม โกบอยเปลี่ยนแผนนะเพื่อนๆนะครับตอนแรกโกบอยจะเอาใบนี้ขึ้นไม่เอาละ โกบอยเอาข้อเกษตรขึ้นนะครับเจ้าใบนี้เอาไว้ใส่เจ้าเฉินหลงนะครับเครื่องสองเจ็ดศูนย์นะครับหัวปลาดุก เนี่ยครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าโกบอยเปิดราคาลำนี้ให้เลยนะครับใครๆเพื่อนๆหลายคนที่รอฟังราคาเจ้าลำนี้นะครับโกบอยเปิดราคาที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ลูกค้าซื้อไปสิ่งที่ลูกค้าต้องออกก็คือติดตั้ง จี พี เอส นะครับแล้วก็ไปรับโอนเข้าเองนะครับที่จังหวัดของท่านนะครับเข้าประกอบการท่านเองนะครับอย่างอื่นโกบอยดูแลให้หมดนะครับส่วนถ้าจะให้ขับส่งราคานี้ไม่รวมส่งนะเพื่อนๆนะครับเจ้าลำนี้เนาะเพราะเจ้าลำนี้ทำแล้ว ต้นทุนสูสีเลยครับกับราคาที่ขายนะครับกำไรเหลือไม่ถึง สามหมื่น เนาะ กำไรเหลือไม่ถึง สามหมื่น ถ้าให้โกบอยส่งให้ก็มันมีค่าขนส่งในการขับส่งหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ส่วนมากที่มเจ็ดเก้าโกบอยก็จะไม่ขับส่งนะแต่ว่าใครอยากให้โกบอยส่งก็ลองโทรกิ้งก้างสอบถามโกบอยได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปดหกสี่หกศูนย์เก้าสี่ ไม่มีตำหนินะเพื่อนๆโกบอยแจ้งได้เลยไม่มีตำหนินะครับแล้วก็เจ้ารถน้ำก็รอคิวอยู่นะครับใครที่ซื้อรถที่สถานีโกบอยก็นี่แหละครับอย่างที่แจ้งนะครับ อาจจะช้าบ้างนะครับแต่ชัวร์นะที่สถานีโกบอยนะครับ ย้ำนะครับเพื่อนๆ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไม่รวมส่งนะครับเจ้า เอฟ สิบเจ็ด ลำนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูรวมกับเจ้าลำนี้ไปด้วยนะครับลำนี้ของคุณแม่ เมืองอุดรนะครับเจ้า เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม นะครับ รีวิวกระบะเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนี่ รีวิวเสร็จแล้วตอนนี้รอทำสีแล้วนะครับ ท่อเสียเดินแล้วท่อพักยางเต็ม เหลือสีหัวกับสีกระบะแล้วก็เดินระบบแอร์กับระบบไฟนะครับ นี่ครับ วันนี้ ดับบี้ผีบ้าไหนดูหน้านี่ครับ ชมหน้าดับบี้ผีบ้ารับตำแหน่งครับเจียเก็บรายละเอียดนะเพื่อนๆนะครับทำให้คุณแม่อย่าง สวยงามนะครับถ้าคุณแม่ดูอยู่นะครับดูคลิปนี้อยู่นะครับ วิธีการทำงานนี่ครับปูพื้นใหม่นะครับอย่างที่โกบอยแจ้ง นะครับเก็บรายละเอียดกันใหม่นะครับแล้วก็วิธีการทำงานก็เจียแบบนี้ เอากันแบบครบๆจบๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเจียสวยๆด้วยลุง ท้ายด้วย นี่ครับปลายแฝดสามสี่นิ้วที่แถมให้โกบอยก็เวลาขัดเจียหรือว่าเชื่อมก็ต้องห่อไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ให้เป็นรอยนะครับแผงข้างเปลี่ยนไปสามมิลแผงข้างสามมิลเพราะว่าดำเดิมแท้เป็นสามมิลนะเพื่อนๆนะครับโกบอยเลาะทิ้งแล้วก็ขึ้นใหม่แบบนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับสถานีโกบอยรีวิวกันให้เห็นชัดๆนะครับอย่าลืมนะครับท่านใด หารถบรรทุกสิบล้อหกล้อแมคโครไว้ใช้งานรถบรรทุกรีบิวนะครับ อย่าลืมนึกถึงสถานีโกบอยนะครับหรือว่าอู่พาโชคเจริญของเรานะครับเอาเราไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับการซื้อขายนะครับ ติดต่อโกบอยได้ที่เบอร์ที่โกบอยแจ้งนะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่นะครับใครที่จดเบอร์ไม่ทันนะครับก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจ พี เจ รถสวยบ้านบึงนะครับอีกหนึ่งเพจนะครับหรือว่าใน อ่า Facebook นะครับก็ search เข้าไปหาโกบอยได้ที่โกบอยร้อยเรื่องนะครับ Facebook เนาะติดตามกันได้นะครับ ก็คลิปนี้อยู่กันประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยครับตอนนี้ช่างเอ็มก็เริ่มเดี๋ยว ขัดช่วยกับตะบี้ผีบ้าแล้วก็จะตีสีรองพื้นแล้วนะครับ ก็ นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ เหมือนเช่นเดิมแหละที่ติดตามโกบอยทั้งที่ติดตามและไม่ได้ติดตามทั้งที่แวะเวียนเข้ามาชมในช่องของโกบอยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับติชมคอมเมนต์โกบอยได้เลยขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับโกบอยเป็นช่องน้องใหม่นะครับสำหรับการทำคลิปนะครับ แต่โกบอยใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ แล้วก็โกบอยตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี และของเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยตัวของโกบอยเองนะครับ ไม่มีปล่อยผ่านว่าโกบอยไม่ได้ตอบของใครนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกิริยาวาจาใดไม่เหมาะสมโกบอยและทีมงานขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ ไว้เจอเจอกับโกบอยและทีมงานใหม่ ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม